สรรพากรบอกว่ายื่นรายได้ไม่ครบ ก็มาจากที่เดียวแล้วรายได้ตัวนี้มาจากที่ไหน เขาบอกว่ามีภาษีถูกหักณที่จ่ายมันมาจากข้อสาม เขาเขาจับโยงข้อสามมาหาตัวนี้ มีข้อมูลภาษีถูกหักณที่จ่ายมา อย่างเงี้ยค่ะเขาเขาอ่ะดันเป็นผู้ประกอบการขายสัตว์ ไม่มีภาษีถูกหักมาจากไหน เขาขายสัตว์อ่ะมันมันไม่มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายอยู่แล้วถูกไหมคะเขาก็บอกยืนยันเลยไม่มีไม่มีเฮ้ยแปลว่าโดนมิจฉาชีพหรือเปล่า โดนมิจฉาชีพแบบว่าเอาเอาชื่อเขาหรือ หรือมีใครไปเอาบัตรประชาชนเขาไปใช้หรือเปล่า เขาก็เขาก็คิด แล้วก็ ให้ถามสรรพากรว่าขอหน่อยว่าใครเป็นคนหักเขา ปรากฏว่าเป็นบริษัทอสังหาแห่งหนึ่งและตอนนี้จดทะเบียนเลิกกิจการไปเรียบร้อยแล้วยิ่งมั่นใจหนักว่า อืมใช่เขาแน่ๆเลยแอบมาใช้เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเรา ไปทำรายการบางอย่างเช่นเอาบัตรประชาชนมารับเงินอ่ามารับค่าคอมมิชชั่นค่าในหน้าหรือเปล่าเขาก็มั่นใจใช่ไหมคะ เถียงสรรพากรท้ายที่สุดรู้ไหมคะยังไง
อะไรล่ะ
ไปซื้อคอนโด แล้วมันจะมีค่าส่วนลดคอนโดแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยซื้อคอนโดเลย เขาไม่เคยซื้ออสังหาซื้อบ้านอะไรพวกนี้ซื้อคอนโดเขาไม่เคย เขาบอกเขาไม่เคยซื้อยังไงก็ไม่ใช่ของเขาแน่ๆนะคะผ่านไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ โทรกลับมาใหม่อ๋อ ให้เพื่อนเอาบัตรประชาชนไปรับเงิน หมายความว่าตัวเขาเองลืมไปว่าเอาบัตรประชาชนไปรับเงินค่าคอมมิชชั่นที่แนะนำให้คนไปซื้อคอนโด คือตัวเองไม่ได้ซื้อคอนโดแต่ว่าแนะนำเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นใช่ค่ะดังนั้นมันก็จะมาจากตรวจสองอย่างนี้ค่ะยันกันก็มี